โอกาสได้งานเยอะไหมคะหมายถึงเรียนกับพี่ใช่ปะก็อันเนี้ยค่ะพี่อะ สอนเต็มที่เลย แต่ว่าจะได้งานไม่ได้งานขึ้นอยู่กับน้องและว่าในการที่พี่สอนนะคะเราเอาไป apply ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนึกออกไหมคะเอออยู่ที่เราแต่ที่พี่สอนมาทั้งหมดเนี่ยห้าปีแล้วนะคะนักเรียนได้งานไปห้าร้อยคนแล้วค่ะห้าร้อย ห้าร้อยสิบแล้วมั้งตอนนี้ห้าร้อยสิบคนละอืมซึ่งทุกคนไม่มีประสบการณ์ทุกคนไม่เคยทำงานวงการยามาก่อนทุกคนไม่มีเส้นสาย connection อะไรคือเรียนกับพี่อย่างเดียวอืมแล้วก็แบบ เรียนแล้วก็ ทำตามที่พี่สอนนะคะพี่ก็จะแนะแนวให้สอนสัมภาษณ์งานสอนวิธี mock detail กับหมอสอนวิธีการทำงานเบื้องต้นอ่าสอนแบบให้คำแนะนำทุกอย่างบอกค่าน้ำมัน incentive คร่าวๆนะค่าน้ำมันบวกลบเงินเดือนบวกลบของแต่ละที่ original เป็นยังไงเราเข้าไม่คือจะบอกว่า detail ยารายละเอียดมันเยอะไงมันเยอะมากแล้วพี่แบบทำสรุปเข้ามาอยู่ในคลาสเนี่ย หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทอ่ะพี่บอกเลยว่าโคตรคุ้มเออ เพราะว่าถ้าคุณไปเรียนคอร์สแอร์ค่ะแพงกว่านี้คอร์สแอร์เป็นแสนนะอาจารย์อุ้มอ่ะเออนะคะหรือคอร์สเตรียมทหารมันเหมือนเป็นการติวติวอาชีพปกติเลยค่ะติวแบบเพื่อให้คุณได้งานแล้วถามว่าราคาเนี่ยคุณได้งานไปอ่ะคุณคุ้มเพราะว่าเดือนแรกอ่ะมันก็คืนทุนแล้วถูกว่าเดือนแรกคุณมาทำสมมติคุณขายยังไม่ได้มากคุณได้ค่าคอมเอ่อรวม incentive สี่หมื่น คุณก็คืนทุนแล้วอะค่ะแล้วคุณก็คือจากนี้ก็คือต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆไงถูกป่ะพี่ว่ามันถูกมากเลยนะอืมแล้วก็ ช่วงโควิดเนี่ยค่ะช่วงที่ของทุกอย่างขึ้นราคาเนี่ยมีน้องมาหลายๆคนน่ะรีบมาเรียนเหมือนจองไว้ก่อนจ่ายเงินไว้ก่อนบางคนเขายังลาออกจากที่เก่าไม่ได้เขามี plan ที่จะ เริ่มงานครึ่งปีหลังไปไงเขารีบมาเรียนพี่ เหตุผลเลยนะเหตุผลนะ เนื่องจากว่าเขากลัวขึ้นราคาค่ะเขาบอกเขากลัวพี่ขึ้นราคาเนื่องจากว่าความรู้ที่พี่สอนน่ะมูลค่ามันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะจริงๆ พี่ก็ยังบอกว่าเฮ้ย พี่เข้าใจนะแต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเนื่องจากว่าเข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนตกงานทุกคนหาเงินลำบากพี่ยังไหวอยู่พี่แบบสอนเขาเรียกคะปรึกษาเป็น private coaching ไงด้วยแล้วก็คุณเข้าไปเรียนในออนไลน์นะเป็นวิดีโอนะคะเป็น Facebook กลุ่มปิดคุณมีเวลาเรียนตอนไหนคุณเข้าไปเรียนตอนนั้นได้เลยแล้วคุณไม่เข้าใจตรงไหนคุณสามารถคุยปรึกษากับพี่แบบส่วนตัวมีพี่เป็นโค้ชส่วนตัวไม่เข้าใจตรงไหนอยากโทรก็โทรพี่มาพี่ขจีสะดวกไหมคะหนูขอโทรคุยหน่อยอ่ะพี่ถ้าพี่ไม่ได้ติดประชุมเลยพี่ก็จะโทรกลับไปอ่ะคุยว่ามาเลยประเด็นนู่นนี่สามสี่นะคะมีพี่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเออว่าหนูมีปัญหาอย่างงี้คุยกับพี่นะปัญหาหนูจะเล็กไปเลย เพราะว่าพี่ก็จะเขาเลยคะบางบางบางทีบางอย่างอะเราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้แล้วมันไปต่อยังไง อันนี้มันมีเงื่อนไขไหมมีข้อจำกัดไหมสามสี่เงี้ยค่ะ แล้วพี่บอกอ๋ออันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะตัดทิ้งได้เลยอ๋ออันนี้บริษัทไม่ดูค่ะเขาไม่ขอนะอ๋ออันนี้หนูยื่นได้เลยค่ะโอ้อันนี้ดีโอ้อันนี้ตัดออกเงี้ยเหมือนเรามี coaching ให้มีคนที่ มีคนที่คอย guideline ให้เราอะค่ะเออเราก็จะง่ายไงมีคนบอก อันนี้ดีเฮ้ยอันนี้อย่าไปนะเฮ้ยบริษัทนี้ไม่โอเคเฮ้ยบริษัทนี้ดีเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องการคือที่ปรึกษา ทีนี้เนี่ยน้องน้องบอกเลยมีน้องสามคนอะที่พิมพ์บอกพี่ว่าหนูอะยังไม่สมัครหรอกพี่แต่หนูรีบลงเรียนคอร์สพี่จีไว้ก่อนเพราะหนูกลัวพี่ขึ้นราคาค่ะ